ดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่อง
เดวิโกครับ
แล้ววันนี้น้องภูผาจะพาไปดูอะไรครับ
จากตัวไดโนเสาร์ครับ
จะจัดสวนไดโนเสาร์นะครับน้องภูผาจะพาเพื่อนๆไปดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พาไปครับ
ตามไปเลย
ตามครับ
ครับ
ท่านท่านท่าน ไหนครับสวนไดโนเสาร์ของน้องภูผา
นี่ครับ
ตึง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 ตึ
jurassicworld ครับ
ง Jurassic World ครับมาพูดใกล้ๆครับแนะนำเป็นตัวตัวครับ เป็นตัวตัวครับตัวไหนเป็นตัวไหนครับ
ตัวทีแบ็กเก่งกว่าครับ
ชิงเล็กเก่งสุดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวไหนต่อครับ
สไปโนก็เก่งครับ
สไปโนนะครับ แล้วตัวไหนต่อครับ
ไบโอนิกครับ
บาริโอนิกอยู่ตรงไหนบาริโอนิกโอ
ไบโอ้นิกอยู่ใน
ตัวนิดเดียวเนี่ยนะ
ไบโอนิกอยู่ในข้ออยู่ครับ
โอ้แล้วจะไปสู้ใครได้ตัวนิดเดียว ไหนอีกครับ
แล้วก็เซโนครับที่เขาเดียว
ก้มไปชี้ใกล้ๆครับ
นี่เซโนครับเซโน
เซโนเซราทอปนะครับตัวนี้นะครับ
ใช่
แล้วตัวไหนครับ
แล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้คืออะไรครับสเตโกซอรัสเหรอครับ
คล้ายๆครับแต่ว่ามีหนามตรงนี้ครับ
อ๋อเป็นสายพันธุ์เดียวกับสเตโกซอรัส
ใช่ครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปที่คาโนโต้กับอาโรค้รับ
โอ ยต้องกับคาโรนี่ตัวอะไรนะ
อาโรครับ
อะโรซอรัสแล้วอะโรซอรัสมีอะไรเขียวๆแปะอยู่ที่หน้าอกอะครับ
มันโครงกระดูกมันออกเลือดเป็นเลือดอ่ะ
อ๋อเป็นแผลผู้ผ่านเลยรักษาให้เหรอครับ
ใช่ครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปที่คาโนโต้ครับสู้กันอยู่ครับ
โอ้ยาโนโต้มีเสียงด้วยเหรอครับไหนหันมาทางกล้องหน่อยครับ โอ้ โห กิกาโนโต้ไหนครับกิกาโนโต้มันทำอะไรได้บ้างครับ
มันสู้กันครับ
สู้กับใครครับอะโรซอรัสเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แย่แล้วอะโรซอรัสกระโดด โอ้ชนะกิกาโนโต้เฉยเลยอะโรซอรัส สุดยอดเลยอะโรซอรัสมีเสียงไหมครับโอ้มีเหมือนกันอะโรซอรัสก็มีเสียง โอ้โห
ยอด
นี่คืออะโรซอรัสนะครับ และนี่คือกิกาโนโตซอรัสเหรอครับ
ใช่ตายแล้วครับ
โอ้ตายแล้วเหรอครับ กิกาโนโต โอ้กิกาโนโตมีเสียงยังไม่ตายนี่ครับใครบอกผมตายผู้พา โอ้ โอ้สเตโกสเตโกเป็นญาติของสเตโกห่างๆนะครับจะมีหนามแหลมกว่า ชื่ออะไรทางบ้านเพื่อนๆบอกด้วยครับบอกน้องภูผาได้นะครับตัวต่อไปครับตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไรครับ
เอ้ยไพโรแรปเตอร์
โอ้ไฮโลแรปเตอร์มันทำอะไรได้บ้างครับบินได้ไหม
มี ยุงมาเกาะไฮโลแรปเตอ
มียุงมาเกาะไฮโลแรปเตอร์ด้วยเหรอครับ
ร์ เอ้ยดูสิยุง
ไหนไหนยุงอยู่ไหนครับ ไหนครับยุง
นั่นครับ ตัวสีดำๆครับ
อ๋อเนี่ยเหรอครับโอ้ตาดีมากมันไม่ใช่ยุงครับมันคือแมลงวันอ๋อนี่คือแบคคิโอซอรัสครับนี่คือตัวอะไรครับไดเมโทดอนหรือเปล่า
ไดเมโทดอนครับ
โอ้แล้วเนี่ยครับตัวสีเขียวเนี่ยครับที่กล้องจับอยู่เนี่ยครับภูผา
ก็คือ
แบคคิโอซอรัสใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ มีนี่ตัวอะไรครับนี่ตัวอะไรครับ
อินโดมินัสครับ
โอ้นี่ตัวร้ายเลยนี่ใช่ไหมครับอินโดมินัสเล็ก นี่แล้วนี่ตัวอะไรครับนี่ตัวอะไรครับ
อูซาโซรัสครับยักษ์อินโด้มินัสเซมิกี้ครับ
โอ โอ้จริงเหรอครับโมโซซอรัสโอ้
จริงครับ ป๊าป๊าบูซาโซรัสเขาอยู่ตรงเมื่อกี้อ่ะ
ต้องไว้ตรงนั้นตรงสวนใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับโอ้นี่คือสวน นะ
ป๊าป๊ามัน ลุกขึ้นมาจะกัดอินโดมินัสเรส
แล้วทีเล็กมีเสียงไหมครับทีเล็ก
ไม่มีครับ
นี่กดตรงนี้ อ๋อทีเล็กถ่านหมดไงโอ้แต่ขยับได้เดี๋ยวป๊าเปลี่ยนถ่านให้ครับ โอเค อะไรต่อครับตัวอะไรต่อครับ
คาโนอยู่นี่ครับคาโนกิน
โอ้ฮาโน
เนื้ออยู่ครับ
โอ้โหอร่อยเยี่ยมๆเลยโอเค เรียบร้อยหมดแล้วยังครับ
หมดแล้วครับ
งั้นสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง HERE VI GO ด้วยนะครับ
เย้